รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากหลาย
โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระราม4นะคะก็จะพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดกกทหน้ารามแห่งนี้ มาหาพี่สุคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นแม่ค้าที่เก่งมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อนะคะ ต้องดูเทปวันนี้เป็นตัวอย่างเลยรับรองคุณจะมีแรงบันดาลใจมากเลย เดี๋ยววันนี้พี่สุไม่ต้องทำอะไรบุกโกะจะเป็นลูกน้องเองวันนี้ค่ะ
วันนี้เจ๊บุโกะพาคุณผู้ชมมาช็อปมาชิมที่ตลาดหน้ากกทย่านรามคำแหงค่ะ พามารู้จักกับพี่สุหญิงแกร่งวัย 30 ปี แห่งตลาดกกทที่ขายแมลงทอดอยู่ในตลาดแห่งนี้มานานกว่า 5 ปีแล้วล่ะค่ะ ซึ่งช่วงที่ทีมงานไปถึงนั้นพี่สุกำลังเตรียมของเพื่อเปิดร้าน เจ๊บุ๊กก็เลยเข้าไปช่วยพี่สุทอดแมลงซะเลย
อันนี้คือแมลงอะไรคะ
จิ้งหรีดไข่ค่ะ
จิ้งหรีดไข่อุ้ยเวลาทอดต้องหมักก่อนไหมอะคะพี่สุ
ไม่หมักค่ะทอดอย่างนี้ได้เลย
ทอดได้เลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกไม่สุกอะ
ตักขึ้นมามันจะกางปีกหน่อยอะค่ะ
เนี่ย
อันนี้อีกแป๊บนึงจะได้แล้วค่ะ
มันต้องกางปีกด้วยเหรอเคล็ดลับคือมันต้องกางปีก
<laughs> กางมานิดนึง ค่ะ เราเอาไม่ต้องกรอบมากเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าซื้ออีกรอบเราต้องมาอุ่นอีกรอบนึง
เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราต้องมาอุ่นอีกทีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เราต้องให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะ
ค่ะสะเด็ดเยอะๆหน่อย
เพราะว่าเราจะคือถ้าลูกค้ากินเราทอดอีกรอบ
ใช่ค่ะแล้วก็
อันนี้คืออะไรจ๊ะตั๊กแตน
ตั๊กแตนไข่ค่ะ
มาเริ่มละพี่ตู่ไม่ต้องนะหนูจัดการเองใส่
ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
ครึ่งนึงก่อนเหรอ
จะได้สุกไว
อย่างนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะดิบๆเนี่ย
ดิบๆถ้าเป็นตั๊กแตนไข่ถุงละ450
หา ถูกกี่บาทนะ
450ค่ะ
ตายแล้วแพงกว่าหมูอีก
ตั๊กแตนไข่ต้นทุนกิโลกรัมละ 450 บาทแพงอยู่นะสาว และอย่างที่พี่สุบอกค่ะ ว่าการทอดครั้งแรกนั้น คือการทอดให้สุก แต่จะทอดอีกครั้งเมื่อลูกค้าสั่งค่ะ เพื่อให้ตัวแมลงกรอบนั่นเอง และช่วงที่รอตั๊กแตนไข่สุกนั้น เจ๊บุ๊กก็ขอชิมรสด่วนรสใจก่อนเลย เพราะพี่สุทอดไว้เสร็จแล้วพร้อมกิน
ก็อยากชิมอันนี้ก่อนได้ไหมจ้ารสด่วนจ้ะ
ได้ค่ะได้ค่ะตักละ50ค่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ แต่ว่ารสด่วนจะได้ไม่เยอะ เอาออกอีกนิดนึง
อ๋อเมื่อกี้หนูตักเยอะไปเหรอ
ใช่ค่ะรสด่วน
นี่เท่าไหร่เนี่ย
50 บาทค่ะ ซอสสัก2-3 ที แล้วก็พริกไทยค่ะ
ใส่ถุง50 บาท
ค่ะ
บางคนจะบอกว่า50 บาทอะครับมันมาได้เท่านี้เธอต้องถามเขาก่อนว่าต้นทุนมันเท่าไหร่
รถด่วนโลละ890ค่ะ แล้วแต่อาทิตย์หนึ่งจะขึ้นขึ้นลงลง
ฉันใช้มือดีกว่า คือโลนึง850เรามาขายตักละ50 บาทเราได้กำไรไหม
ก็ได้อยู่ค่ะ
แล้วขายหมดทุกวันไหมจ๊ะ
รถด่วนนี่หมดทุกวันเลยค่ะ
หมดก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ถ้วยละ20ค่ะ
ทำไมมันราคาถูกกว่า
เพราะว่าตัวนี้จะถูกกว่าตัวนี้จะโลละประมาณ70-80
เท่านี้ได้ไหม20 บาท
พอดีเลย
พอดี สดิ้งไข่
แต่อันนี้จะไข่เยอะกว่าค่ะอันนี้จะอร่อยกว่าจิ้งหรีด
ชอบกินอันเนี้ย
เจ๊บุ๊กถูกใจสิ่งนี้แมลงสดิ้งตัวเล็กอย่างมันถ้วยละ 20 บาท ส่วนรถด่วนราคาค่อนข้างแรงตามต้นทุนค่ะ แต่ลูกค้าขาประจำเขารู้ราคากันดี ส่วนขาจรรู้ราคาต้นทุนแล้ว ก็ไม่ต้องดราม่ากันนะเธอ และเมื่อเจ๊บุ๊กชิมแมลงทอดหลายสิ่งหลายอันเสร็จตั๊กแตนไข่ก็สุกพอดิบพอดี
อันนี้คือ40 บาทตักละ
ใช่ค่ะไม่เยอะเหมือนกันได้น้อยเหมือนรถด่วน
เพราะมันนะ
ค่ะ
แล้วลูกค้าเคยบ่นไหมให้มันราคามันสูงจังเลยแพงจังเลยมีคนพูดไหม
ลูกค้าถามเฉยๆค่ะว่าทำไมได้น้อยแต่ว่าถ้าลูกค้าคนที่เคยกินแล้วเขาจะรู้ว่าทำไมถึงได้น้อยเพราะเขาบอกว่าบางคนไปซื้อรถด่วนถึงเชียงใหม่ก็ได้น้อยเหมือนกัน
เพราะราคามันก็สูง
ค่ะ
ถูกต้องไหมล่ะรายได้วันหนึ่งอะค่ะตกวันละเท่าไหร่คะพี่สุ
เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะตกวันละ 4-5 พันค่ะ
4-5 พันหักต้นทุนหรือยัง
ยังไม่ได้หักค่ะ
ก็พอได้พออยู่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
บางวันขายดีขายไม่ดีไปแล้วแต่วันด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาหน้าฝนบางวันก็1,000ก็ไม่ถึงค่ะ
แล้วทอดแล้วทำไงอ่ะ
ก็เอาไปแช่ตู้ต่อ
แล้วก็มาทอดใหม่อ่ะต่อไปคืออะไรจ๊ะ
จะไปญี่ปุ่นค่ะ
อะไรนะ
ญี่ปุ่น
จีปุ่มเพิ่มมันหมดตั๊กแตน อย่างนี้โลเท่าไหร่จ๊ะรับมา
อันนี้โลละ290ค่ะ
แล้วขายนะจ๊ะ
ขายตัวละ4 บาทค่ะตัวละ 4 บาทใช่ค่ะ
ตัวละ 4 บาทเฮ้ยแต่ตัวมันใหญ่อยู่นะเวลาที่ลูกค้ามาซื้อเขาจะรู้ราคาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยบ่นนะพี่สุเนาะ
ใช่ จริงๆค่ะ
แมงจิปมมีชื่อเรียกหลายชื่อค่ะ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะเรียกแตกต่างกันไป อย่างคนอีสานจะเรียกว่าแมงจิปมหรือจิหล่อ คนเหนือเรียกจิ้งกุ่ง ส่วนภาคกลางนั้นเรียกจิ้งโกร่งเป็นต้น ตัวของเขาเนี่ยก็จะคล้ายจิ้งหรีดค่ะ แต่มีขนาดใหญ่กว่า และหายากกว่า หลายคนที่ชอบกินแมลงทอด จึงจัดให้จิปมเป็นอาหารเสริมรสไปเลย เจ๊บุ๊กต้องจัดแล้วล่ะค่ะงานนี้
เธอฉันพูดเลยนะ ฝรั่งมันต้องแบบอึ้งกับบ้านเราว่าเรากินอะไรกันอะเนาะเคยมีฝรั่งมาเดินดูไหม
มาดู
แล้วเขาถามไหม
ก็มีบางคนที่มาลองกินแล้วก็ติดใจเหมือนกันค่ะ
ตัวละ4 บาท
ค่ะ
มาดูสิกินยังไงนะ
บางคนก็กินได้ทั้งตัวค่ะแต่ว่าบางคนก็แกะขาออกลองกินขาดูก่อน
กินหมดแล้ว น้องบอกว่าพี่กินแมลงเหมือนกับตั๊กแตนนะ ใครจะชิมมั่งกินเปล่าน้องชิมไหมอะ ลองดูอะไรที่ไม่เคยต้องลองสิแหม ไม่มีคนไหนกล้าเลยอ่ะ
ด้วยขนาดของตัวจิโปมหลายคนก็จะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ค่ะ และเมื่อไม่มีใครกล้าชิม เจ๊บุ๊กก็จัดหมดเลยจะได้เข้าถึง signature Royal Custom ของจิโปมอย่างแท้ true ซึ่งเจ๊บุ๊กบอกว่ารสชาติดี เนื้อเยอะและเมื่อพิสูจน์ทอดรอบสองทำให้กรอบขึ้นกินได้ทั้งตัวเลยล่ะค่ะ เขาบอกว่าตั้งแต่เรามาถึงเนี่ยเราก็เห็นพี่สุเตรียมนั่นเตรียมนี่ไม่พักกว่าจะได้เปิดร้านเล่นเอาเหงื่อโซกเลย
ร้านนี้เขาบอกว่าเห็นขายคนเดียวตั้งร้านคนเดียวทำคนเดียวตั้งร้านกี่โมงจ๊ะ
ตั้งร้าน3 โมงค่ะ
ทำไมถึงเลือกอาชีพที่จะมาขายแมลงทอดล่ะ
พี่เคยชวนมาขายค่ะเพราะว่ามาน่าจะง่ายสำหรับเราแล้วก็มันสะดวกกับเราแล้วก็ มันกำไรมันค่อนข้างเยอะ
เราขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ปีนี้เข้าปีที่5แล้วค่ะ
แสดงว่าอยู่ได้นะ
ค่ะ
เรามีความสุขไหมกับการทำขายของแมลงทอดอย่างเงี้ย
มีค่ะมีความสุขมาก
แล้วกลับบ้านกี่โมงคะเนี่ย
เริ่มเก็บของประมาณ 4 ทุ่มครึ่งค่ะถึงบ้านขับรถกลับบ้านก็ถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน
นี่ขับรถเองด้วยเหรอ
ค่ะ พอเรามาใช้ชีวิตคนเดียวทำอะไรคนเดียวเหมือนว่าบางครั้งมันก็รู้สึกแบบมันเหนื่อยมันท้อมากกว่าค่ะ เพิ่งเกิดลูกๆได้ประมาณ 2-3 เดือนก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
บุ๊กบอกว่าร้านเดียวก็เหนื่อยแล้วนะทำไมถึงเพิ่มอีกหนึ่งร้านล่ะคะ
ค่ะ ถ้าเราไม่ทำก็มันก็ไม่มีกินไม่มีใช้ก็อยากให้ทุกคนสู้ค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เย็นๆเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ปกติกิจวัตรประจำวันของสุนะคะก็จะเริ่มตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะตี 5ปุ๊บก็จะลงมาเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรให้ลูกก็เอาลูกอาบน้ำแล้วก็เตรียมข้าวแล้วลูกก็ลงมาแต่งตัวนะคะแล้วก็รถรับส่งมารับประมาณตี 5:30 10 โมง 11 โมงก็ตื่นมาอีกรอบนึงมาล้างหม้อล้างของที่เราเอามาขายของอะค่ะบ่ายกว่าก็ออกมาไปขับรถเองไปเอาไส้กรอกที่ตลาดก็มาลงของที่ตลาดกกทเนี่ยค่ะ
ใครดูลูกให้
พี่สาวดูลูกให้ค่ะสมัยเขาจะเจอเราก็วันพุธเพราะว่าเราหยุดทุกวันพุธตลาดหยุดทุกวันพุธก็จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้น
ต้องยอมรับว่าพี่สุเธอเป็นหญิงแกร่งจริงๆค่ะเพราะพี่สุเพิ่งเลิกรากับสามีตอนนี้เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกเพียงคนเดียวลำพังค่ะแต่ด้วยหัวใจความเป็นแม่ทำให้เธอไม่ย่อท้อในการทำมาหากินเพื่อดูแลลูกที่เธอรักด้วยสองมือของเธอเองค่ะ พี่สุเล่าให้เราฟังว่าแม้แขนทั้งสองข้างจะไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่ได้ทำให้พี่สุด้อยค่าตัวเองค่ะเพราะตั้งแต่จำความได้แม่พี่สุก็สอนให้พี่สุทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นและพี่สุก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยแขนทั้งสองข้างโดยที่ไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันคือปมด้อยของชีวิตค่ะ
เพราะฉะนั้นในการทำมาหากินไม่ได้เป็นอุปสรรคกับเราเลยเนาะขออนุญาตเลยค่ะพี่สุคือพี่โอสุทำเองถนัดทุกอย่างเลยพวกกูเห็นรับโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
แบบเปิดแก๊สปิดแก๊สไม่ต้องมีใครช่วยเลย อันนี้คือเหมือนได้ว่าเด็กๆคุณแม่สอนให้เราแบบได้ใช้ชีวิตช่วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเหรอคะ
ค่ะ ด้วยความที่เราน่าจะแบบเป็นมาตั้งแต่เกิดค่ะก็เลยแม่ก็เลยช่วยให้ทำนู่นทำนี่แบบหัดตั้งแต่เกิดมาให้หัดทำนู่นทำนี่จับนู่นได้แล้วเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำได้หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ขาดเลย
ใช่ค่ะ
ในชีวิตปกติด้วยซ้ำอ๋อมันมีอะไรที่ยากสุดในชีวิตเราไหมที่เรารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันยากกับเรามากเลย
ค่ะ ตอนขายของนะคะแบบว่ามันก็ไม่ได้ยากค่ะแต่ว่าพอเรามาใช้ชีวิตคนเดียวทำอะไรคนเดียวเหมือนว่าบางครั้งมันก็รู้สึกแบบมันเหนื่อยมันท้อมากกว่าค่ะ
แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคในการค้าขายของเราเลิศมากสาวแกร่งสาวสตรองเลิศ
สตรองจริงค่ะ แล้วก็เป็นนักสู้ตัวจริงสำหรับผู้หญิงที่ชื่อสุธิสาคนนี้ จริงๆ แล้วพี่สุขายแมลงทอดก่อนที่จะย้ายมาอยู่กรุงเทพซะอีกค่ะ เพราะพี่เขยแนะนำให้ขาย เห็นว่าพอมีกำไรดี
สมัยก่อนไม่ได้ขายที่กรุงเทพเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะจริงๆแล้ว
ค่ะ เป็นคนจังหวัดลำปางค่ะ
ขายที่ลำปาง
ค่ะอยู่ที่ลำปางก่อน
แล้วขายดีไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะได้วัน700-800
สิ่งที่แบบว่าเราตัดสินใจแบบมากรุงเทพ
ตอนนั้นมีลูกเลยค่ะเพิ่งเกิดลูก ลูกได้ประมาณ2-3 เดือนก็เลยแบบว่าจะหาอะไรแบบว่า ทำเป็นอาชีพของเราดีเพื่อจะเลี้ยงลูกอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
เพราะว่าเรารู้สึกว่า700-800อ่ะมันไม่พออาชีพเราแน่ๆเลยเราก็ต้องมาหาอะไรที่มันเสริม
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มขายก็โอเควันละ1,000 2,000ก็พอไปได้
เราขายมาหลายปีละ 5-6 ปีละมันก็สร้างอาชีพเราแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ตอนนี้รับลูกมาอยู่กรุงเทพด้วยกันแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ เรามาอยู่ได้ประมาณ5-6 เดือนนะคะคิดถึงลูกก็เลยเอาลูกมาอยู่ด้วย
แล้วกลับบ้านบ่อยไหมปกตินะฮะ
ปีละครั้งค่ะกลับทุกสงกรานต์
โอ้แต่พอเราคิดถึงลูกเราก็เอาลูกมาอยู่ตั้งแต่แรกเลยลูกก็เรียนหนังสือมีความสุขอยู่กับเรานะคะแล้วต้องบอกนะว่าเขาไม่ได้มีแค่ร้านขายแมลงทอดอย่างเดียวความเก๋
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของพี่สุมีร้านของทอดอยู่ด้านหลังด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินคุยกันร้านของทอดกันนะคะ
ไงล่ะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะพอเห็นช่องทางสร้างรายได้เพิ่ม เธอก็จองแผงขายสารพัดของทอดเลย เพราะคลุกคลีอยู่ในตลาดแห่งนี้ เห็นลูกค้าเดินกันเยอะแยะ จัดเลยจ้ะ แถมร้านนี้พี่สุจ้างลูกน้องขาย เพราะตัวเองดูร้านแมลงทอดเป็นหลักค่ะ
ทำไมถึงมาเปิดสาขาร้านขายของทอดอีกร้านหนึ่ง
เพราะว่าตลาดนี้อิสลามเดินเยอะค่ะเราก็เลยหาอะไรที่แบบว่าอิสลามกินได้
อ๋อ เนาะก็เป็นร้านไส้กรอกทอดลูกชิ้นทอดอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเปิดได้ประมาณปีหนึ่งอยู่ค่ะ
เราก็เพิ่มแผงเองเลยแต่ไม่แพงนะเขาขายชิ้นละ5
ใช่ค่ะพวกจอ ค่ะ
บาทโอ้ราคาดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ขายดีไหมเนี่ยลูกชิ้นทอดนะ
ดีอยู่ค่ะเพราะว่าราคามันถูกคนจับจ้องง่ายค่ะ
ดีไหม คนจับต้องได้แล้วก็อร่อย
ใช่ค่ะ
มันมีหลายแบบ10 กว่าอย่างเนาะถูกต้องไหมล่ะสาขานี้เป็นลูกน้องขายเพราะว่าเราขายสาขานู้นด้วยเธอขายดีไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันหลังอะรับบุโกะอีกสักคนได้ไหมคะบุโกะขอมาช่วยเธอขายด้วยได้ไหมเดี๋ยวฉันเรียกลูกค้าผู้ชายให้เธอเองเลิศ
ได้ค่ะแม่ค้าพูดไม่ค่อยเก่งยิ้มอย่างเดียว
แม่ค้ายิ้มอย่างเดียวเธอเจอฉันแน่เดี๋ยวฉันเรียกลูกค้าเต็มร้านเลยไส้กรอกไหมคะเธอไส้กรอกไหมอร่อยนะเนี่ย
แม่จริตจะก้านการเรียกลูกค้าของเจ๊บุ๊กนั้นดูท่าแล้วลูกค้าจะกลัวค่ะไม่กล้าเข้ามาซื้อแน่นอนมาดูร้านของทอดของพี่สุค่ะมีสินค้าหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันทั้งไส้กรอกปอเปี๊ยะทอดก็มีอะไรที่เอามาขายได้พี่สุเอามาหมดค่ะซึ่งร้านนี้อย่างที่บอกว่ามีลูกจ้าง2 คนช่วยกันทำช่วยกันขายไม่งั้นไม่ทันค่ะขายดีจริงๆ
บุโกะว่าร้านเดียวก็เหนื่อยแล้วนะทำไมถึงเพิ่มอีก1ร้านล่ะคะ
ค่ะ น่าจะด้วยลูกเลยค่ะลูกพอดีเราขายแล้วก็ลูกเริ่มเรียนในกรุงเทพค่าใช้จ่ายก็ต้องเยอะขึ้นค่ะลูกเพิ่งจะขึ้นป.1 เหมือนกันก็เลยอยากหาอะไรที่แบบว่าโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วเรามีเงินเข้ากระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยคือว่า
ก็หมายถึงว่าเราจ้างลูกน้องนั่นแหละก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ลงทุนอะไรเลยเราก็จ้างลูกน้องนั่นแหละถูกต้องมั้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เหมือนว่าแรงเราไม่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันลดจริงๆนะดูดีเนี่ยบุโกะว่าในตลาดเนี้ยคนเยอะจริง
ค่ะ
เรามีตั้งเป้าไหมว่าจะเปิดสาขาอื่นเพิ่มอีกอะ
ตั้งเป้าอยู่ค่ะว่า
ว้ายเธอทำไมเธอเยอะแรงอย่างเงี้ย
จะขายไส้กรอกนะคะแต่ว่าเปิดฝั่งนู้น
พี่ชายก็อยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันเป็นร้านแมลงทอดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าตลาดนี้คนเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะมากค่ะ
ไม่ได้ขายแค่นี้นะ เธอมีของขายใน TikTok ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะทำขนมคอนเฟกคาราเมลขายค่ะ
เธอเอาเงินเก็บไว้ไหนอ่ะ
คอนเฟกคาราเมลกำลังลองทำดูค่ะแล้วก็ไลฟ์สดขายอยู่
ขายดียัง
ยังค่ะ
เอางี้เดี๋ยวเธอทำเอาไว้แล้วเดี๋ยวฉันไปปักตะกร้าดีไหมดีป่ะช่วยเธอขายไปทำให้อร่อยเดี๋ยวบุโกะจะมาอุดหนุนซื้อถ้าอร่อยเดี๋ยวบุโกะซื้อเองแล้วเดี๋ยวบุโกะไปปักตะกร้าให้นี่จะบอกเลยนะตลาดแตกหลายเจ้านะ
ดีดีค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ปรบมือให้พี่สุหน่อยค่ะทุกคน เธอขยันจริงๆ อันไหนมีช่องอันไหนมีทางพี่สุเอาหมด ทุกอย่างที่ทำนี้เพราะคนคนเดียวที่เธอรักนั่นก็คือลูกชายค่ะ พี่สุบอกว่าเพิ่งจะเริ่มทำคอนเฟลกแล้วลองไลฟ์ขายดู แต่ก็เป็นท้อค่ะ เพราะไม่มีคนดู พักหลังก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์ขายแล้วละจ้า แต่ก็ไม่หยุดเพราะชอบขายของ และถ้าขายได้มันก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางให้พี่สุนั่นเอง
คุณผู้ชมรู้ป่าวว่าเนี่ยคือตัวอย่างคนที่ไม่หยุดที่จะทำมาหากินอยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้หน่อยค่ะคุณสุ
ให้เราสู้ขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำก็มันก็ไม่มีกินไม่มีใช้อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยมาคุยกับพี่สุวันนี้นะรู้เลยว่าเป็นคนที่แบบขยันขันแข็งสู้มากๆเลยจาก1ร้านเป็น2ร้านและจาก2ร้านก็จะมี3ร้านแล้วหลายๆคนมองว่าแบบเนี่ยฉันอยากทำมาหากินฉันอยากขายของแต่ไม่รู้จะขายอะไรพี่สุอยากจะบอกอะไรคนที่เขากำลังแบบหมดหวัง
ก็อยากให้ทุกคนสู้ค่ะแล้วก็แบบว่าหาอะไรทำหาอะไรขายเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเริ่มต้นได้เสมอค่ะมันไม่มีคำว่าขาดทุนเราต้องลองก่อน
ลองขายก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากขายแมลงล่ะ
ก็มาปรึกษาได้
ไม่ว่านะ
ค่ะไม่ว่า
ให้คำปรึกษานะ
ค่ะ
ไหนๆตลาดนี้ของก็เยอะแล้วเดี๋ยวให้พี่สุพาเดินหน่อยว่าอันไหนอร่อยขอซื้อไปกินหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะตามมาคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรจ๊ะ
คือโป๊ะ
ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย30อ่ะขายไม่แพงเนาะแถวนี้เนาะมันเหมือนลูกชิ้นปลาเลยอ่ะ ยำเลย
น้ำจิ้มเด็ดมาก
ลูกลอกใช่ไหมใช่ต้มจืดป่ะ
ที่เขาต้มใช่ใช่ค่ะต้มจืดนั่นแหละ
อ๋อแล้วยำมาย่าง เลิศ
ของกินขนกันมาแบบแน่นๆ จุกๆ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอย
ร้านไก่ย่างบางกักค่ะ
บางกักจ้าไม้ไหนอร่อยฮะขายยังไงจ้าบาง
ไม้ละ10 บาทครับ
ไม้ละ10 บาทบางหมักไก่เองไหมจ้าบางจ๋า บาง สักถึงไหนตรงไหนจ้าบางไหนเปิดเสื้อสิ พี่สุเอาคนละไม้เดี๋ยวหนูป้อน
เอาเลยค่ะเลย
อ่ะกินก่อนกินก่อน พี่สุกินผู้ดีกับบุโกะอีกนะ อร่อยมาก อุ้ยอร่อยจริงด้วยอ่ะร้านแรกอร่อยมากมาจากจังหวัดอะไร นาราธิวาสอันไหนอร่อยนะจ๊ะแม่น้ำปลาหวานเนี่ยหรอ เปรี้ยวปากเนาะ มารสมากอยากชิมกะปิอีกได้ไหมอ่ะ ทำเองมั้ยจ๊ะแม่ เลิศ คือร้านอะไรอะแม่แรดแล้วจ้าคือร้านว่าแรดแล้วจ้าเหรอ แม่ว่าหนูทำไมอ่ะ
ไม่ค่ะหนู
น้ำมองแล้วขอบคุณนะครับแม่
แม่เขาอุตส่าห์ไม่พูดแล้วโถ กัดตัวเองซะงั้นต้องบอกว่าตลาดหน้ากกทรามคำแหงเป็นตลาดนัดช่วงเย็นค่ะซึ่งมีร้านค้ามากมายกว่า300ร้านเลยทีเดียวแบ่งเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วก็โซนของกินลูกค้าเนี่ยเดินกันให้ฉ่ำเพราะของกินของเขาขนกันมาแบบแน่นๆจุกๆนี่แหละค่ะเสน่ห์ของสตรีทฟู้ดบ้านเราแหละราคาก็ถูกทำเลก็ดีอยู่ทางเข้าสนามราชมังคลาเลยจ้า
ตัวละ60ยำเลยต้องกินตัวใหญ่ๆร้านนี้อร่อยยังไงเธอไหนเล่าสิแม่ค้าเขาตี
อร่อยอร่อยค่ะน้ำจิ้มเด็ดมาก
สูตรที่ไหนคะแม่ค้า
กับมือเลยซื้อที่ไหนก็ซื้อกัน
สูตรแม่ค้าเลยแม่ค้ามาจากจังหวัดอะไร ปัตตานีบุโกะเคยไปมาแล้วเพราะฉะนั้นน้ำจิ้มต้องถึงใจนะต้องร้อยนะต้องร้อยนะร้อยนะ สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตเดินต่อนะจ๊ะ
โซนนี้จะเป็นโซนอาหารค่ะจะยาวตั้งแต่ประตูหนึ่งยาวไปจนถึงประตูฝั่งนู้นเลยค่ะเขาจะเรียกว่า2ประตูแล้วส่วนอันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้อยากกินอันเนี้ย
คือโป๊ะค่ะ
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
คือโป๊ะ
เป็นของจังหวัดอะไรคะ อ๋อ3จังหวัดภาคใต้เหมือนกันคุณลูกค้าสวัสดีค่ะเธอซื้ออะไรอ่ะ ลูกชิ้นแดงใช่ไหมกินประจำเหรอ ล่าเธอลอดมากเอาคือโป๊ะนะค่ะราดน้ำจิ้มเลย30 บาทมันคือของกินทางภาคใต้ใช่ไหมจ๊ะแม่ขา คือโป๊ะเขาเรียกอะไรคือโป๊ะของกินเยอะจริง
ค่ะเยอะมากค่ะ
ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย30อ่ะ ขายไม่แพงเนาะแถวนี้เนาะแม่ค้าแถมเหรอ เลิศน่ารัก พี่ หมูป้อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันเหมือนลูกชิ้นป้าเลยอะ ใช่ไหมพี่
กรือโป๊ะคือข้าวเกรียบปลาของภาคใต้ค่ะ ลักษณะเป็นแท่งๆ เอามาหั่นแล้วก็ทอด เป็นของกินเล่นที่เรียกน้ำย่อยได้ดีทีเดียว ทอดกรอบๆ ราดน้ำจิ้มหวานนิดๆแหมมันเข้ากันดีเวอร์ และตอนนี้เครื่องติดแล้วจะบุกเดินชิมไม่หยุดค่ะ
ไก่ทอดร้านนี้ก็อร่อยค่ะขายดีมากทอดไม่ทันเลยทุกวัน อันละ 7บาท
ลูกค้าซื้อต่อได้ค่ะลูกค้าซื้อต่อได้นะครับ ปลื้มปริ่มเนี่ยแหละตัวจริงหนูเดินตลาดเนี้ยของกินเยอะไหมเนาะคุณพี่เนาะเลิศจังเลยอ่ะพี่จ๋านี่อะไรอะจ๊ะ
เป็นลูกรอกฮะ
เอาไม้หนึ่งข้างในมันเป็นอะไรไข่เหรอพี่
เป็นไข่ครับ
แล้วเขากินยังไงจิ้มน้ำจิ้มเหรอ
ใช่
มันคือไข่ยัดไส้เหรอพี่จ๋า
ใช่ฮะ
นี่จ้ะพี่ โอ้ยตายแล้วสตรีทฟู้ดบ้านเราของกินเยอะเนาะ ข้างนอกมันหนึบๆอ่ะมันเป็นไส้เหรอพี่ ข้างในเป็นไข่ไก่
ใช่ฮะ
มันเหมือน
กินทั่วตลาดเลย
ลูกลอกใช่ไหมใช่ต้มจืดป่ะ
ที่เขาต้มใช่ใช่ค่ะต้มจืดนั่นแหละ
อ๋อที่เอามาย่าง เลิศ
นอกจากลูกรอกย่างแล้วที่นี่ก็ยังมีของกินให้ได้ฟินกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ เดินสนุกช็อปกระจายกำเงินมา100 เดียว บอกเลย อิ่ม แต่เจ๊บุ๊กนี่สิ อิ่มกว่า เพราะไม่ว่าจะเดินไปทางไหนพ่อค้าแม่ขายก็ยื่นของมาให้ชิมไม่หยุดค่ะ เอาเป็นว่าชวนคุณผู้ชมไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดหน้ากกทกันค่ะ ไปง่ายปักหมุดไปโลดที่สนามราชมังคลาถึงเลย
วันนี้นะต้องบอกก่อนรายการตลาดสดพระราม4นะคะรู้สึกดีใจมากๆเลยที่พี่สุนะพามาทัวร์ตลาดที่นี่หน้ารามชื่อว่าตลาดอะไรนะ
ตลาดกกทค่ะ
ตลาดกกทของขายโคตรเยอะเลือกกินไม่ถูกเลยนะคะแล้วก็ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะรวมถึงคนที่แบบอยากค้าขายแต่ไม่รู้จะขายอะไรนะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเสาร์หน้าบุโกะจะพาไปที่ไหนนะคะต้องรอติดตามในรายการตลาดสดพระราม4วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตลาดสดพระราม 4
โพลิพัทจัดให้